ให้จับตาดูพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณดี
ไฮไลท์เหรอฮะ
ๆคนเราไม่พูดมาตลอดชีวิต <laughs> อยู่ดีๆลุกขึ้นพูดมาและเป็นคนที่รู้เรื่องแต่ชอบพูดว่าไม่รู้ไม่รู้
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าเป็นคนที่รู้มากที่สุด
ครับ
นะครับและเขาพูดเป็นนะ นะครับลองดูการพูดก่อนหน้านี้จะสั้นจะสั้นๆนั้นแต่มันได้สะท้อนว่าเขาพูดเป็นนะแต่เขาต้องการพูดแค่นี้เขาไม่ต้องการจะพูดเพราะฉะนั้นข้อมูลที่คนไม่เคยได้ยินบางเรื่องเนี่ย
อืม ครับ อาจจะมาจาก
ก็มาจากพลเอกประวิตร
พลเอกประวิตรรอบนี้แหละ อ่า
ระดับเขาระดับไม่รู้ไม่รู้เนี่ย
insight หมดแหละโอ้โห
ก็อินไซต์หมด
อ่า
นะครับเอาตั้งแต่ก่อนยึดอำนาจหลังยึดอำนาจระหว่างนี้นะครับมีเรื่องราวเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นอย่าประมาทดาบนี้เลยนะครับต่อมาเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าในซีกของพรรคประชาชนเอง
ครับ
ก็ทำการบ้านดีๆกันหลายคน
อืม
นะครับและก็ในส่วนพรรคไทยสร้างไทยนะครับที่จะอภิปรายหนึ่งคนเขาก็ทำการบ้านใช้ได้ของเขาอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าอย่าไปปรามาสเรื่องที่จะไม่มีเนื้อหาอภิปราย เรื่องเยอะ อยู่ที่ว่าการพูดอย่างไรที่จะล็อกเป้า ไปยังที่คุณอุ๊งอิ๊ง
อืม
คุณอุ๊งอิ๊งสทรคุณอุ๊งอิ๊งสทรเห็นไหม
กระทบเป็นชิ่งไปอ่า
พยายามที่จะไม่พลาดถึง นักการเมืองรองนายกรัฐมนตรีคนอื่น
ครับ
นะครับเพื่อจะไปเปิดปากให้พวกนี้
อืม
พวกนี้นะครับบรรดารัฐมนตรีนะครับโดยเฉพาะสังกัดพรรคเดียวกับนายกเนี่ยอยากจะกระโดดช่วยนายกทั้งนั้นแต่ว่าจะกระโดดขึ้นมาไม่ได้ถ้าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับตัวเองไม่พาดพิงนะครับหรือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องหน้าที่ของตัวเองเนี่ย
ครับ
ก็จะหาช่องทางไปช่วยคุณวิ่งไม่ได้ เพราะฉะนั้นศิลปะการอภิปรายรอบนี้เนี่ยนะครับคือต้องต้องลืมเรื่องคนอื่นเลย
ฮะ
คือความเป็นจริงในการอภิปรายเนี่ยมันเรื่องเยอะนะแต่ว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องคนอื่นตัดออกตัดออกตัดออก
ครับ
ล็อกเป้าเท่านี้ นะครับคุณอุ๊งอิ๊งสทรสทรอุ๊งอิ๊งอุ๊งอิ๊งสทร